สวัสดีครับ ต่อจากตอนที่แล้วนะครับที่เราได้มีการพูดถึง การรักษามะเร็งระยะแรกมะเร็งระยะลุกลามนะครับ นวัตกรรมนะครับวิธีการรักษามะเร็งระยะลุกลาม ซึ่งในปัจจุบันก็คงเป็นในเรื่องของยาเคมีถูกไหมครับ ยามุ่งเป้าแล้วก็การตรวจยีนนะครับเพื่อการรักษามะเร็งเนี่ยแบบแม่นยำเฉพาะบุคคลหมอยังได้ได้อธิบายให้ฟังนะครับว่ามันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ ดังนั้นเองครับได้มีการศึกษาค้นคว้าเนี่ยโดยนักวิทยาศาสตร์อีกกลุ่มหนึ่งแต่เป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับทางการแพทย์ในกลุ่มที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันบำบัดภูมิคุ้มกันวิทยา เราได้มีการศึกษาและรับรู้นะครับเรื่องของโรคภูมิคุ้มกันนะครับว่าภูมิคุ้มกันมากเกินไปทำให้เกิดโรคภูมิคุ้มกันน้อยเกินไป ทำให้เราถูกโรคติดเชื้อเชื้อโรคต่างๆเข้ามารุกรานได้ง่าย จึงมีการเอา concept เหล่านี้มาพัฒนาเข้ากับการจัดการโรคมะเร็งโดยที่เรามองว่ามะเร็งเนี่ยมันคือสิ่งแปลกปลอมแต่มันคือเซลล์ปกติของเราเนี่ยแหละครับที่เติบโตจนจนหลุดไปจากระบบการควบคุมจะมีการย้อนไปศึกษาครับว่าเอ๊ะแล้วระบบภูมิคุ้มกันมันทำงานยังไง ผมอยากให้ลองเปรียบเทียบกับในเรื่องของโรคโควิดในตอนนี้เมื่อเชื้อโควิดเข้ามาในร่างกายหรือเริ่มมีมะเร็งปรากฏตัวขึ้นมาจะต้องมีระบบที่ไปทำการตรวจการและส่งสัญญาณเตือนได้ว่ามีผู้บุกรุกถูกไหมครับเป็นตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองจะต้องมีทหารด่านหน้า <coughs> เข้าไปจัดการทำลายเจ้าสิ่งแปลกปลอมตัวนี้นะครับหรือว่าข้าศึกผู้รุกรานแน่นอนทหารด่านหน้าเนี่ยมันก็เหมือนทหารตามชายแดนที่เป็นกองลาดตระเวนคงไม่ได้มีการพกอาวุธหนักถูกไหมครับคงไม่ได้มีกองทัพอากาศสนับสนุนคงไม่ได้มีถึงขนาดปืนใหญ่นะครับในการร่วมทำการสนับสนุนก็ต้องมีการแจ้งกองบัญชาการเมื่อผู้บุกรุกเนี่ยประเมินแล้วจัดการไม่ได้เป็นผู้บุกรุกที่อันตราย ดังนั้นเองฐานบัญชาการก็จะต้องมีระบบในการทำลายผู้บุกรุกแบบทำลายให้สิ้นซาก การทำลายผู้บุกรุกแบบนี้นะครับหรือการทำลายศัตรูที่เข้ามาแบบนี้เนี่ยจำเป็นต้องใช้อาวุธหนักแน่นอนครับพื้นที่รบเนี่ยในสมรภูมิต้องเละแน่นอนเพื่อกำจัดศัตรูให้หมดนี่แหละครับเป็นที่สิ่งที่เราได้ยินจากในเรื่องของการระบาดของโรคโควิดว่าผลจากภูมิต้านทานที่ไปพยายามทำลายเชื้อโควิดให้หมดแต่ทำลายมากเกินไปทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า cytokine storm ทำให้เนื้อเยื่อปอดเกิดการพังเสียหายผู้ป่วยจึงมีระบบหายใจล้มเหลว ในเรื่องของมะเร็งก็เช่นกันครับร่างกายเราเองเนี่ยจะมีกลไกการพยายามป้องกันการทำลายเซลล์ของร่างกาย กลไกนี้ครับเราเรียกว่าตัวเบรกภูมิต้านทานครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเมื่อ ฐานบัญชาการใหญ่ในร่างกายของภูมิคุ้มกันได้รับสัญญาณจากพลลาดตระเวนว่ามีทหารมีของศัตรูเนี่ยบุกรุกเข้ามาจำเป็นจะต้องมีระบบจำแนกครับว่าเป็นศัตรูที่แน่ชัดมีการชี้เป้าเพื่อทำให้ปล่อยอาวุธไปทำลายเนี่ยซึ่งมักจะเป็นอาวุธหนักทำลายได้อย่างชัดเจนพร้อมกันนั้นยังต้องมีการเช็คในขั้นตอนสุดท้ายว่าเราไม่เราเนี่ยไม่ได้ทำลายเซลล์ปกติเราไม่ได้ยิงพวกเดียวกันเอง ตัวที่เช็คเหล่านี้ครับเป็นโปรตีนที่อยู่บนผิวเซลล์ครับเราเรียกว่าตัวเบรกภูมิต้านทานตัวเบรกภูมิต้านทานช่วยให้ร่างกายของเราโดยเฉพาะเม็ดเลือดขาวไม่ทำลายเซลล์ของตัวเองจนไปเกิดโรคอย่างเช่น เอส แอล อี แต่ในบางครั้งครับเซลล์มะเร็งก็คือเซลล์ร่างกายของเรานี่แหละที่มันพัฒนาหรือว่ากลายพันธุ์มาจากเซลล์ปกติมันดันมีตัวเบรกภูมิต้านทานติดมาด้วย ดังนั้นเองต่อให้ร่างกายรู้ว่ามีเซลล์มะเร็งอยู่ในร่างกาย มีความพยายามของเซลล์ด่านหน้าที่จะไปทำลายมีการแจ้งเตือนมายังฐานบัญชาการว่าให้ยิงปืนใหญ่ไปถล่มแต่ปัญหาคือเมื่อไปทำการตรวจเช็ค เซลล์มะเร็งพวกนี้ครับมันก็จะแจ้งกับทางฐานบัญชาการใหญ่ว่าฉันไม่ใช่มะเร็งนะฉันเป็นเซลล์ปกตินะอย่าทำลายฉันนะตรงนี้แหละครับทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยยังเติบโตแล้วก็ลุกลามต่อไปได้เรื่อยๆทั้งที่ระบบภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยเนี่ยเมื่อเราทำการตรวจวัดปริมาณเม็ดเลือดขาวเนี่ยยังอยู่ครบถ้วน ดังนั้นเองจึงได้มีนักวิทยาศาสตร์ครับพยายามศึกษาว่าไอ้เจ้าโปรตีนที่เป็นตัวเบรกภูมิต้านทานเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาอย่างไร เราพบโปรตีนที่เป็นตัวเบรกภูมิต้านทานในปัจจุบัน สองถึงสาม ชนิด และเป็นข่าวที่น่ายินดีมากครับว่าเมื่อช่วงประมาณสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการพยายามพัฒนายาเนี่ยซึ่งเป็นยาฉีดครับแต่เมื่อฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะไปจับกับโปรตีนตัวเบรกภูมิต้านทานเท่านั้นไม่ได้จับกับเซลล์ปกติของร่างกาย เมื่อตัวเบรกภูมิต้านทานถูกปลดเบรกออกไป เม็ดเลือดขาวของภูมิต้านทานจึงเข้าไปทำลายกับมะเร็งหรือสิ่งแปลกปลอมนั้นๆได้สะดวกนะครับโดยที่ไม่ได้ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการทำงานที่ผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันตามมา ตรงนี้แหละครับเราจะได้มีการสกัดนำมาเป็นยาเราเรียกยากลุ่มนี้ครับว่ายาปลดเบรกภูมิต้านทาน ในปัจจุบันเนี่ยเรามียาปลดเบรกภูมิต้านทานอยู่ทั้งหมดสามกลุ่มที่ใช้ในมะเร็งหลากหลายชนิด และมีข้อน่ายินดีอย่างหนึ่งครับว่าหลายๆครั้งเนี่ย บางชนิดของมะเร็งเรามียามาตรฐานไม่ว่าจะเป็นยาเคมีบำบัดหรือยามุ่งเป้าอยู่แค่ หนึ่งถึงสอง ตัวตลอดช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมาตัวอย่างเช่นมะเร็งเนื้อตับที่เรียกว่าเฮปาโตมา มะเร็งเนื้อตับที่เรียกว่าเฮปาโตมาในระยะลุกลามนะครับมียาที่เป็นยามาตรฐานเนี่ยที่ใช้ได้อยู่เพียงตัวเดียวก็คือยาที่เรียกว่าโซราฟินิบซึ่งมีราคาแพงมากในสมัยก่อนเนี่ยอาจจะมีราคาแพงในระดับเป็นแสนแสนบาท และที่สำคัญคือได้ผลการตอบสนองไม่ดีครับ ในปัจจุบันนี้เราพบว่าเมื่อเราเอาภูมิคุ้มกันบำบัดเข้ามาใช้เนี่ยเราสามารถทำให้มีผลการตอบสนองของภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับมากกว่ายาที่เราใช้ในสมัยก่อน และมีผลข้างเคียงสูงทำให้มะเร็งหลายชนิดเนี่ยมีความหวังในการรักษาใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น นอกจากนั้นเองในผู้ป่วยหลายๆรายนะครับเราก็ยังสามารถที่จะเอาการรักษาด้วยยาปลดเบรกภูมิต้านทานนี้เนี่ยไปร่วมกับยาเคมีบำบัดได้ด้วยเพื่อทำให้ผลในการรักษาดีขึ้น ดังนั้นเองการรักษาด้วยภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับกล่าวโดยสรุปเนี่ยเป็นวิธีการใหม่ครับมีการใช้วิธีการนี้เนี่ยเพราะว่าเรารู้จักการทำงานของระบบภูมิต้านทานซึ่งประกอบด้วยเซลล์ภูมิต้านทานด่านหน้า เซลล์ภูมิต้านทานด่านหน้าจะมีสองส่วนครับส่วนหนึ่งเนี่ยทำหน้าที่ลาดตระเวนและทำลายเซลล์มะเร็งหรือเซลล์แปลกปลอมเรียกว่า เอ็น เค Cell หรือ Natural Killer Cell อาจจะแปลเป็นภาษาไทยว่าเซลล์เพชฌฆาตก็ได้ครับ อีกสองส่วนจะเป็นส่วนที่ทำหน้าที่ในการสำรวจจับกินสิ่งแปลกปลอมนั้นๆจับกินเซลล์นั้นๆเพื่อศึกษาข้อมูลก็คือเหมือนเอาทหารของศัตรูนะครับมาชำแหละว่าจุดอ่อนอยู่ตรงไหนและเอาข้อมูลจุดอ่อนนี้ไปแจ้งกับฐานบัญชาการ เซลล์เหล่านี้ได้แก่เซลล์ที่เรียกว่าแมคโครฟาจ กลุ่มที่สองนะครับเป็นเซลล์ที่ทำหน้าที่เข้าไปสำรวจพื้นที่ครับและเห็นว่ามีสิ่งแปลกปลอมมีผู้บุกรุกเอาข้อมูลของผู้บุกรุกเนี่ยไปแจ้งนะครับต่อระบบภูมิคุ้มกันผ่านทางระบบน้ำเหลืองหรือต่อมน้ำเหลืองบริเวณข้างเคียงเราเรียกเซลล์พวกนี้ครับว่า ดี ซี หรือว่า Dendritic Cell เซลล์ทั้งสามเหล่านี้นะครับถูกเรียกรวมกันว่าเซลล์ที่นำเสนอสิ่งแปลกปลอมคือมีหน้าที่ไปบอกว่ามีสิ่งแปลกปลอมเป็นหลักไม่ใช่หน้าที่ทำลายยกเว้น เอ็น เค Cell ซึ่งสามารถทำลายสิ่งแปลกปลอมได้ด้วยโดยไม่ต้องรอให้มีการสั่งการพิเศษเพิ่มเติม กลุ่มที่สองครับเป็นเซลล์ที่ทำหน้าที่ประสานงานเมื่อเจอสิ่งแปลกปลอมจะสั่งการส่งสัญญาณสารเคมีเพื่อทำให้การทำลายสิ่งแปลกปลอมเป็นไปอย่างรวดเร็วและที่สำคัญคือเมื่อสิ่งแปลกปลอมมีปริมาณลดลงก็จะสั่งลดการทำงานเพื่อป้องกันการอักเสบที่ทำลายเซลล์ต่างๆไปด้วยและกลุ่มที่สามก็คือในเรื่องของยาที่เข้าไปปลดเบรกภูมิต้านทานเพื่อทำให้ภูมิต้านทานที่ถูกเซลล์มะเร็งมันเบรกเอาไว้หยุดการทำงาน ในเรื่องของยาปลดเบรกภูมิต้านทานนะครับเป็นนวัตกรรมทางการแพทย์เนี่ยที่ทำให้คณะผู้ค้นพบเนี่ยคือ professor ฮอนโจที่ญี่ปุ่นเนี่ยแล้วก็ professor อลิสันที่อเมริกานะครับได้รับรางวัลโนเบลจากการค้นพบวิธีการและก็ยาปลดเบรกภูมิต้านทานซึ่งเป็นความหวังใหม่ในการรักษาโรคมะเร็ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีข้อจำกัดอยู่อีกเช่นเดิมครับมนุษย์เราก็มีหน้าที่จะต้องเอาชนะข้อจำกัดข้อจำกัดนะครับยาต่างๆเหล่านี้ครับจากในงานทดลองวิจัยเนี่ยเราก็พบว่า มันจะมีการดื้อยาครับเมื่อใช้เป็นถึงระยะหนึ่ง เหตุผลก็เพราะว่าเซลล์ภูมิต้านทานของเราก็เป็นสิ่งที่มีชีวิตถูกไหมครับ เมื่อทำงานหนัก เมื่อมีความชรานะครับ หรือตัวเจ้าของเจ้าของร่างเนี่ยแหละครับที่มีความชราเนี่ย ทหารหารต่างๆก็ถึงวัยปลดเกษียณกันไป ถ้าไม่มีกองหนุน ไม่มีกำลังทดแทน หรือในบางครั้งเนี่ยศัตรูเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งมากจริงๆ อาจจะต้องการหน่วยรบพิเศษเข้ามาทำการช่วยเหลือ ดังนั้นเองครับเราจึงมีการทำการพัฒนาในขั้นตอนต่อไปอีก เป็นเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าในปัจจุบัน จะเป็นเทคโนโลยีอะไรนั้น ในตอนต่อไปหมอจะมาเล่าให้ฟังครับ